Masih sayang jonga.
สวัสดีครับผมนี่ผมเป็นเว็บร้อยเหมือนเดิมครับผมวันนี้อยู่ที่ร้านช่างชัยนะครับผม วันนี้ผมได้ทำการแปลงไฟเวฟร้อยตัวนี้นะครับผม ผมแปลงไฟเวฟร้อยผมเรียบร้อยเป็นจากไฟเวฟร้อยนะครับผมไปเป็นไฟของโซนิกนะครับไฟของโซนิกก็ทำตามสูตรนะครับทำแถบทำอะไรไป แล้วผมก็ได้ใส่กล่อง API ที่จูนได้นะครับผม อันนี้กล่องผมมันจะเป็นแบบแบบเอ่อผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกกันแบบไหนนะ แต่ว่าของผมมันมีตัวปลั๊กเป็นโหมดด้วยนี่คราวนี้ผมก็ใส่ได้สองคันเลยก็ใส่โซได้ด้วยใส่คันนี้ได้ด้วยนะครับผม แล้วนี่ผมก็ได้มาจูนไว้ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ก็ถามว่าเป็นไงหลังจากจูน ก็ดีขึ้นนะผมเพราะว่าเราคุมย่านไฟได้นะครับผมเพราะตอนแรกผมใส่ อันนี้เป็นกล่องส้มเดิมที่ใส่กับไฟเดิมนะครับ ใส่กับไฟเดิมนี่นี่คือกล่องส้ม แล้วก็เนี้ยผมก็ไปได้ความรู้มา คือ อันนี้ผมเพิ่งรู้นะผมผมไม่ผมผมไม่ได้รู้มานานแล้วหรอก เพิ่งรู้ว่ากล่องเนี้ยท้ายมันแก่ไฟท้ายมันแก่มันทำเลยให้ให้รถผมด้านๆไล่เลยไม่ไปนะผม แล้วคราวนี้ผมก็เลยมาเปลี่ยน เป็นไฟโซ แต่ผมยังใส่กล่องอันนี้อยู่ ยังเป็นกล่องส้มนะครับ แต่พอมาใส่กล่องนี้แล้วรถท้ายยาวขึ้นนะผมท้ายยาวขึ้นเยอะเลย แต่ว่ายังไม่ได้ไล่ ยังไม่ได้ไล่นะผมคราวนี้ก็เลยว่าโอเค แค่ลองลองระบบไฟว่าไฟมันใช้ได้ แปลงเป็นไฟโซแล้วมันใช้ได้นะผม ก็ลองเสร็จเรียบร้อย อันนี้คืนช่าง เสร็จปุ๊บ ผมก็เลยไปหาไปเอากล่องนี้มาใส่นะครับ กล่องของโซนิกมาใส่ของ ซี บี อาร์ มาใส่นะผมใส่ได้นะครับ ใส่ได้ใช้ได้นะครับ ตอนนี้ก็ทำการลองจูนเล่นๆดูนะครับ ลองจูนเล่นๆดูก่อน เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะเอารถมาไล่อีกที เดี๋ยวต้องหาเด็กมาขับนะผมหาน้องมาขับเพราะว่าผมขับเองไม่ได้หรอกตัวผมขับ ผมอ้วน
กินเยอะ
ผม <laughs> ผมอ้วนนะผมขับไม่ได้ อันนั้นรถรถกระสือนะผม รถกระสือไม่มีหัว
อ๋อธรรมดารถแรง
ก็ตอนนี้ก็ยังเป็น step เดิมนะผมห้าสิบสี่ชักสองนะผม แต่ว่ามีเสียงของลูกปืนรอบจัดของน่าจะเป็นที่ข้อเหวี่ยงนะผม ดังขึ้นมาแล้ว ดังขึ้นมาค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับ ดังขึ้นมาค่อนข้างมาก ก็ว่างๆแหละจะมาไล่ใหม่ วันนี้คือมาลองระบบเฉยๆนะครับ เอ่อ เดี๋ยวจะประกอบและประกอบเก็บนะครับผม ก็ใครอยากรู้ว่ามันจะวิ่งเป็นยังไง ก็รอติดตามได้นะครับว่าจะวิ่งดีไหม จากใส่กล่อง จากกล่องจากไฟเดิมไหนวะ ไฟเดิมกล่องส้ม ไฟเดิมกล่องส้มมาเป็นไฟโซกล่อง API นะผม API จูนได้ จริงๆกล่องเวฟร้อยของ API ก็มีนะผม API ของเวฟร้อยก็มี แต่ว่ามันเป็น มันเป็นกล่องที่จูนไม่ได้นะผมผมก็เลยอยากจะให้แบบว่าเออถ้ามันจูนได้มันน่าจะวิ่งดีกว่านะครับ ก็เลยแปลงเป็นไฟโซนิกเลย แล้วก็เอากล่อง ซี บี อาร์ มาใส่โซนิก ซี บี อาร์ ใส่กันได้นะผม เอากล่อง API มาใส่แล้วก็มานั่งจูนนะครับ มาทำนู่นทำนี่อ่าผมจูนเองด้วยเนี่ยถ้าพังก็พังพังก็ถ้าพังก็เพราะมือผมเลย <laughs> จูนเองด้วยคันนี้ โอเคนะผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ให้ดูเฉยๆว่าเราสามารถจูนได้แล้วทำได้แล้วนะครับผม คนอื่นอาจจะทำได้นานแล้วแหละ แต่ผมเพิ่งทำได้นะ เพราะว่าผมไม่เคยยุ่งอะไรกับระบบไฟเลย คือเน้นเป็นไฟเดิม ไฟเดิมตลอด ยังยังยังไม่ได้ทำอะไรกับรถนะครับผม ก็หลังจากนี้ไปก็น่าจะเริ่มแปลงแล้วแหละ แปลงน่าจะแปลงแปลงทุกอย่างที่มันทำให้แรงนะผม แต่ภายนอกเป็น body เดิมนะ คือจะไม่เปลี่ยนจะไม่เปลี่ยนเครื่องภายนอกคือบางคนเขาใส่หัวร้อยยี่ห้าแต่ผมจะไม่ใส่ ผมก็ยังจะเป็นหัวเวฟร้อยเหมือนเดิม ภายนอกคือ body คือเป็นเวฟร้อยให้มันเป็นเวฟร้อยนะผมแต่ข้างในนี่คือทำทำเต็มที่นะผมอาจจะแปลงใส่ข้อร้อยสิบคาบู ใส่แข้งร้อยสิบคาบู ใส่ฝาอะไรก็ว่าไปนะผมแต่ให้มันเป็น body เดิมนะผมเพราะว่าผมแต่งเวฟร้อยผมก็บอกว่าพี่ทำไมไม่แปลงหัวร้อยยี่ห้ายกเครื่องร้อยยี่ห้าใส่เอ้าแล้วทำไมไม่ไปขี่ร้อยยี่ห้าจะมายกใส่ทำไมใช่ไหมฟอร์ดเออนั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่โอเคผมคลิปนี้มีอะไรมากละไปแล้วบ๊ายบาย